ใกล้จะถึงที่หมายแล้ว เงียบหน่อยทุกคน การผจญภัยครั้งนี้ไม่เหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมา เพราะครั้งนี้ยิ่งใหญ่กว่าครั้งไหนๆ เรากำลังเข้าสู่ถิ่นของสิ่งลี้ลับแห่งบรรพกาล เปี่ยมล้นไปด้วยพลังแห่งธาตุอันมหาศาล พืชพันธุ์ที่นี่มีคุณสมบัติประหลาดมาก อย่าแตะพวกมันเด็ดขาด และแม้ว่าพวกเจ้าตื่นเต้นที่จะได้เห็นสิ่งมีชีวิตท้องถิ่น จงระวังตัวไว้อย่าให้พวกมันเห็นเจ้า เพราะพลังแห่งการปรับตัวของพวกมันทรงพลังยิ่งนัก อย่าประมาทไป เราจะได้รับการทดสอบทุกฝีก้าว แต่ถ้าพวกเราระมัดระวัง พวกเราจะต้องรอด เอาล่ะ พร้อมกันหรือยัง ได้เวลาออกเดินทางสู่ปล่องภูเขาไฟอันโกโร